ปลูกพริกกลับหัวเออจะเป็นยังไง นะเอาไว้ทำน้ำพริกหนุ่มนะครับหรือว่าใส่พวกข้าวผัดใส่ผัดหอมอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หลายอย่างนะ
สวัสดีทุกคนมาปลูกผักและผลไม้ไว้กินเองรอบบ้านกันดีกว่า เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะมาชวนปลูกพริกแบบกระถางกันนะฮะแล้วก็ปลูกพริกกลับหัวเออจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวให้ดูต้นก่อนนี่ ทั้งแนวทั้งแนวนี่ อันนี้คือ พริกกลับหัวผมนะครับเพื่อนๆนะ นี่ อืม ด้านล่างเขาเป็นแบบนี้นะครับอาจจะแบบ ไม่เด่นไม่งามนะ <laughs> นะฮะอันนี้คือจะปลูกแบบเขาเรียกว่าอินทรีย์ นะครับก็มีติด เขาเรียกว่าติดดอกออกผลนะฮะเราก็ได้เก็บกินไปสองรอบแล้วสำหรับต้นนี้ ครับก็ออกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะเพื่อนๆ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่อันนี้จะเป็นพริกใหญ่ เออพริกใหญ่ นะเอาไว้ทำน้ำพริกหนุ่มนะครับหรือว่าใส่พวกข้าวผัดใส่ผัดหอมอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หลายอย่างนะ ปลูกเขาก็จะหัวทิ่มลงมานะครับที่ผมเนี่ยปลูกแล้วมันยาวมาขนาดนี้ต้องบอกว่าที่ผมใช้ต้นใหญ่ปลูกนะเพื่อนๆ ผมพอดีไปได้ต้นพริกไม่ได้เพาะเองอะบอกเอาง่ายๆคือไม่ได้เพาะเองเราก็ไปได้ต้นใหญ่มานะครับพอสมควรแหละเราก็มาทำมันก็เลยแบบออกมายาวหน่อยนะฮะเราก็ใต้ใต้นี้เขาก็ <laughs> ติดดอกเห็นไหม ก็ติดดอก เขาก็พยายามโค้งขึ้นแบบนี้เอโค้งขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วก็ติดดอกออกผล นี่ อันนี้ก็ติดดอกกำลังติด นะ นี่ ตรงนั้นก็มีนะ ผมก็ปลูกไว้ นู่นโอ้โหรกนิดนึง เห็นไหมต้นนึงก็คว่ำกระถางอยู่ข้างในพื้นที่มันจำกัดนะปลูกคือแบบไม่มีที่จะปลูกแทบไม่มีที่จะยัดแล้ว เต็มไปหมดแล้วผักบุ้งที่เคยปลูกก็เพียบแล้วอันนี้ มะเขือม่วงมะเขือม่วง กินกับ อ่า เรียกว่ากินกับ เอาไปนึ่งปลาเออแล้วก็ทอดไข่เจียวแล้วก็ย่างกินบ้างโอ้โหอร่อย นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีปลูกกันนะครับสำหรับพริกกลับหัวว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีปลูกพริกกลับหัวกันเลยนะครับเพื่อนๆต้นพริกที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็เป็นต้นพริกใหญ่เนาะกับต้นพริกขี้หนูนะฮะเพื่อนๆต้นเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ได้มาที่ตลาดนัดนะถุงละสิบบาทนั่นเองแล้วภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเห็นถุงมันซ้อนสองถุงใช่ไหมคือจริงๆแล้วอ่ะตอนไปซื้อได้ถุงเล็กมาแล้วทีนี้ผมไม่มีเวลาไงผมก็เลยใช้วิธีตัดก้นถุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนถุงนั่นเองนะคะก็คือเอามาซ้อนกันเลยแล้วก็ปลูกไว้อย่างนี้ก่อนพอมีเวลาปุ๊บก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนี่แหละ ก่อนอื่นเลยนะครับเราเตรียมกระถางมาแล้วก็หาอะไรมาลองให้กระถางมันกลับหัวได้แบบในภาพนะเพื่อนๆผมนี่ใช้ที่รองเตาแก๊สนะใครจะใช้โต๊ะสองตัวมันรองก็ได้นะครับแล้วเราเตรียมกระถางเสร็จแล้วผมก็จะใช้ฟางใครไม่มีฟางก็ใช้ใบไม้แห้งก็ได้นะครับเพื่อมาลองไม่ให้เศษวัสดุปลูกของเราเนี่ยมันร่วงหล่นลงไปเวลาเรา คว่ำกระถางนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับเราก็จะแหย่ในส่วนของตัวต้นเนี่ยให้ทะลุก้นกระถางนะเพราะว่าก้นกระถางเนี่ยมันจะมีรูอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆถ้ากระถางใหญ่ใบมันก็จะใหญ่เนาะทะลุเสร็จแล้วเอาฟางมาลองแล้วเนี่ยเราก็สามารถโรยปุ๋ยคอกได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เศษวัสดุปลูกของเราเนี่ยนะครับคือมันร่วงหล่นลงไปเวลาเรารดน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็มันก็ยังจะเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ของเราด้วยนะครับเพื่อนๆส่วนวัสดุปลูกของผมนะครับผมก็จะใช้ดินปลูกนะครับคือของผมเป็นดินเก่าด้วยแล้วก็ผสมดินถุงด้วยนะก็ช่วงนี้นะฮะดินหมักยังไม่มีนะจากนั้นเราก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเพื่อนๆก็คือเอามาลองนะครับสำหรับกระถางเพื่อที่เราจะเอาไปคว่ำนะครับตามปกติหรือว่าเอากระถางนะครับไปตั้งปกตินะครับแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในภาพมีเทคนิคนิดนึงนะครับเวลาเราทำเสร็จแล้วนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเด็ดยอดออกเลยนะครับเราก็เด็ดใบออกเลยไม่ต้องกลัวนะครับในส่วนที่ภาพเพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือยอดผมหักไปเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือจุดประสงค์ของผมเนี่ยคือผมต้องการที่จะเด็ดยอดเด็ดใบเขาอยู่แล้วนะครับเพื่อที่นะครับเวลาเราเด็ดเสร็จแล้วเนี่ยต้นพริกที่เราปลูกเนี่ยเขาก็จะแตกยอดนะครับแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาใหม่นะครับจะเยอะกว่าเดิมนั่นเองเนื่องจากว่าเวลาเราปลูกเนี่ยเราคว่ำกระถางใช่ไหมต้นพริกของเรานะครับเขาก็จะพยายามแตกกิ่งให้ได้เยอะที่สุดยิ่งเราแกล้งเขานะครับก็คือคว่ำกระถางเนี่ยกิ่งเล็กๆเขานะครับตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับอันนี้คือเวลาผ่านไปประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์นะน่าจะสี่วันนะเท่าที่ผมจำจำไม่ผิดนะเพื่อนๆภาพที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยประมาณสักสี่วันไม่ถึงอาทิตย์นะครับ กิ่งเขานะฮะเราก็ยอดเขาเนี่ยก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับพร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ออกใบไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่แตกกิ่งก้านสาขานะเพื่อนๆเพื่อนๆดูรูปนะครับก็คือจะบอกว่ากิ่งเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
อ้าวแล้วทำไมในภาพไม่เห็นกลับหัวเลย
ก็จะบอกว่านะครับในภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับก็คือหลังจากที่เราทำการนำพริกใส่กระถางไว้แล้วเนี่ยผมก็จะตั้งปกติไว้ก่อนประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันนะครับแล้วแต่ว่า ต้นพริกของเราเนี่ยเขาแตกยอดมากน้อยแค่ไหนนั่นเองก็คือจุดประสงค์เนี่ยเพื่อให้รากเขาเดินดีก่อนแล้วก็ค่อยนำไปแขวนนะครับเพื่อนๆจะบอกว่ารากพริกเนี่ยค่อนข้างเดินเร็วมากๆเอาจริงๆนะแค่ สามถึงสี่ วันนี่คือสามารถกลับกระถางได้เลยนะครับหลังจากที่เราทำการปลูกแล้วนะครับประมาณสิบวันเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับถ้าใครนะครับใช้เคมีก็สูตร สิบห้า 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 นะครับส่วนใครที่มีน้ำหมักต่างๆหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับก็สามารถนะครับนำมาใส่ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเริ่มต้นปลูกนะครับเพื่อนๆต้นพริกก็ใช้เวลาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันนะครับก็จะติดดอกออกผลนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บผลผลิตนำไปทำอาหารได้เลยสำหรับต้นพริกนะครับเพื่อนๆอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย วันหรือหนึ่งร้อยสิบ วันนะครับขึ้นอยู่กับการให้ปุ๋ยให้อาหารของเรานะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับการปลูกพริกกลับหัวนะครับ ซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าใครมีต้นพริกหรือว่าเพาะพริกเองหรือว่าไปเดินเจอพริกที่ ตามร้านค้าหรือว่าตามตลาดนัดต้นละห้าบาทสิบบาทนะถ้าขี้เกียจเพาะเพราะเพาะมันเพาะเยอะใช่ไหมก็ไปซื้อมาต้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าไม่มีพื้นที่ปลูกแบบผมนะฮะเราเพาะเสร็จแล้วทำแบบนี้นะครับก็สามารถนำมาแขวนกับ รั้วบ้านนะครับหรือว่าต้นไม้ที่มีอยู่นะฮะหรือว่ากำแพงบ้านนะฮะหรือเราตากผ้าแบบผมก็ได้ก็เราจะสามารถนะครับเก็บพริกที่ เป็นแบบอินทรีย์นะครับแล้วก็ปลอดสารพิษนะครับเพื่อร่างกายของตัวเองเนาะอันนี้แหละก็คือข้อดีของพริกกลับหัวสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์นะครับก็ลองดูนะครับเอาเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับส่วนผมการปลูกก็อาจจะไม่ได้แบบสวยงามอะไรมากมายนะครับเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกแหละไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วก็ กว่าจะมาถึงจุดนี้ผมต้องบอกว่าการผสมดินที่ผมบอกไปตั้งแต่การปลูกผักแรกๆแล้วนะคือผมไม่ได้เติมปุ๋ยไม่ได้ลดทุกเจ็ดวันอะไรกับใครเลยคือผมทำครั้งเดียวแล้วก็จบเลยไม่ได้เติมปุ๋ยนะครับถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่ การปลูกมะเดื่อฝรั่งการปลูกพวกไม้ด่างไม้ประดับเนี่ยส่วนใหญ่ผมเนี่ยคือจะเขาเรียกว่าผสมครั้งแรกครั้งเดียวแล้วยาวเลยนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ
ไหนๆเราก็ปลูกพริกกันแล้วใช่ไหมครับนี่เลยพริกใหญ่ที่เราปลูกนะฮะเราก็เก็บมาเราก็เอามาย่างไฟนะครับก็คือให้ผิวเขาเนี่ยพองๆออกมาเพื่อที่นะครับเราจะได้แกะผิวเปลือกเขานะครับออกมา นี่เลยถ้าแกะออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูน้ำพริกหนุ่มกันนะครับดูซิว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง หลังจากที่เราแกะพริกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็นำพริกที่เราแกะเนี่ยเอามาใส่ครกกันเลยนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวนะครับตำน้ำพริกกัน จากนั้นนะครับเราก็ตำพริกไปเลยนะครับแล้วก็ซอยให้ทียิบเลยนะครับซอยกันไปเรื่อยๆนะฮะเราก็สังเกตเนื้อพริกนะครับก็คือเราจะไม่ให้แหลกจนเกินไปนะครับเพื่อนๆเราจะให้พอได้เคี้ยวนะครับแล้วก็สังเกตเนื้อพริกนะฮะนี่ว่ามันจะไม่แหลกนะครับเราก็ยังเป็นแบบแน่นๆเนื้อแน่นๆนุ่มๆอยู่นะครับอันนี้ก็คือน้ำพริกหนุ่มที่เราจะกินกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องนะครับสำหรับปรุงเจ้าน้ำพริกหนุ่มกันเลยนะครับเราเตรียมมะนาวเสร็จแล้วนะครับขั้นแรกเราก็ใส่ผงนัวไปก่อนเลยนะครับใส่หลายแสบหลายใส่มากแสบมากนะครับแล้วแต่ใครจะชอบนะฮะเราก็ใส่น้ำตาลจำนวนผมไม่บอกนะครับก็ดูตามภาพเอาละกันนะครับเพราะว่าเรื่องรสชาติเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบรสจัดรสอ่อนยังไงเนาะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเติมน้ำปลาเข้าไปนะครับสองช้อนนะครับอ่ะหลังจากใส่น้ำปลากันไปแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็จะมาคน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 นะครับเพื่อให้เครื่องปรุงของเราเนี่ยเข้าเนื้อพริกกันนะครับจากนั้นก็เคโลเคโลเคโลโคเลโคเลโคเลอ่ะแล้วแต่ใครจะทำนะครับจากนั้นผมก็จะบีบมะนาวไปหนึ่งซีกนะครับแล้วก็ ต้องบอกก่อนนะฮะว่ารสชาติที่ผมทานเนี่ยคือหนึ่งผมจะเน้นในเรื่องของเผ็ดนำนะครับเค็มตามนะครับแล้วก็ตามด้วยเปรี้ยวแล้วก็ติดหวานนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่ว่ารสชาติเนาะใครจะชอบแบบไหนสำหรับเจ้าน้ำพริกหนุ่มนะครับ สำหรับสูตรของผมนะครับก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่บางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะใส่น้ำปลาร้าต้มไปด้วยก็แล้วแต่นะโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบไงบางคนเขาจะใส่น้ำปลาร้าหรือว่าใครมีแมงดานะแมงดาย่างหอมๆก็ตำรวมกันนะรับรองโอ้โห น้ำพริกหนุ่มกลิ่นแมงดาเนี่ยผมก็ชอบนะแต่ว่ามันหาแมงดาไม่ได้ไงสรุปก็คือเราจะได้น้ำพริกหนุ่มนะครับที่เราปลูกเองหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับดูซิว่ามันจะน่ากินมากน้อยแค่ไหนนะฮะในเมื่อนะครับเราทำน้ำพริกแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผักนั่นเองนะทีนี้เราก็จะมาลวกผักกันอันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งดองนะครับที่ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับเพื่อนๆปลูกการปลูกนะครับก็ได้สามต้นนะ <laughs> ก็ได้พอต้มหนึ่งมื้อพอดีเลยนะครับลวกเสร็จแล้วนะครับในการต้มผักเนี่ยเราก็จะเอามาแช่น้ำเย็นนะครับเพื่อที่จะให้ใบผักนั้นเป็นสีเขียวน่ารับประทานนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็จะมีผักบุ้งจีนนะครับอันนี้ก็ปลูกไว้นะครับรวมไว้กับพริกหน้าบ้านเหมือนกันนะครับถ้าใครเคยเห็นคลิปผักบุ้งผมนะฮะแต่ผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับการปลูกผักบุ้งนะแต่เนี่ยคือได้กินยอดเขาและอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นผักนะครับที่เราได้ปลูกเองกับมือนะครับจากนั้นเราก็จะมาจัดใส่จานกันเลยนะครับดูซิว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไงน่าทานแค่ไหนนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราลวกผักเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็นำมาจัดใส่จานกันเลยนี่ไงหน้าตาผักที่เราลวกแล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้นะจริงๆผักมันก็มีหลายอย่างนะฮะมีทั้ง ผักกูดนะครับแล้วก็มะเขือม่วงนะที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูตอนแรกนะแล้วก็ยังมีไข่ต้มด้วยนะฮะเพื่อนๆนะต้มก็เอากะว่าตอนแรกก็คือจะแบบให้เป็นยางมะตูมซะหน่อยจริงๆแล้วพลาดไปนะครับมันสุกเกินไปนิดนึง สรุปจบนะครับผลงานสำหรับกับข้าวมื้อนี้นะครับ อันนี้คือผลงานผักต้มของเราเนาะผักบุ้งจีน ผักกูดซื้อมานะครับ แล้วก็มะเขือม่วง แล้วก็น้ำพริกหนุ่มนะครับถ้วยน้ำพริกถ้วยนี้คือ จากการที่เราปลูกเองกับมือตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือตั้งแต่ยังเป็นต้นพริกเล็กๆ จนเจริญเติบโตนะฮะให้เราได้เก็บผลผลิตเก็บเกี่ยวมาได้เป็นน้ำพริกถ้วยนี้เราก็มีแคบหมูที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับเพื่อนๆ ส่วนผักที่เราปลูกหลังบ้านนะก็เล็กๆน้อยๆยังไงก็ได้เรียกว่าพอได้ทานนะครับ ส่วนผักกูดนี้ก็ ซื้อมาจากตลาดนะไข่ต้มก็ซื้อนะแคบหมูก็ซื้อ แต่ก็ยังดีที่พริกเราปลูกเองนะครับ จนทำให้นะครับกลายเป็นกับข้าวมื้อนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ
ส่วนของคลิปนี้ผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับอย่าลืมปลูกผักและผลไม้ไว้กินเองรอบบ้านนะครับ ดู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  โอ้ อุ้ยหลุด <laughs> จับแรงหลุดเลยมันปกแป๊กปกแป๊กมากเลยเพื่อนๆนะโอเค ถ้ากินสดเลยนะ อืมกัน อืม ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ผมไม่ชอบกินน้ำพริกหนุ่มนะ โอเคละ บาย นะคือจริงนะ ไม่ค่อยเผ็ดเลยอ่ะ ต้องเติมแบบพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กๆแบบนี้หน่อย
ใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับก็สามารถแอดเฟซนะครับเข้ามาเป็นเพื่อนพูดคุยกันได้นะครับปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับต้นไม้ได้เลยนะครับเพื่อนๆตามโปรไฟล์นะครับที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าจอนี้นะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับถ้าสนใจกิ่งมะเดื่อฝรั่งหรือว่าฟิกนะครับหรือว่าต้นไม้โบราณผลไม้โบราณหายากนะครับก็สามารถติดต่อไปที่เพจ Facebook บ้านสวน Wasanadee ได้เลยนะครับมีต้นไม้หลากหลายให้เพื่อนๆได้สอบถามดูนะครับ
สวัสดีทุกคนมาปลูกผักและผลไม้ไว้กินเองรอบบ้านกันดีกว่า เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะครับเพื่อนๆ